มาหัดอ่านออกเสียงภาษาไทยให้ถูกต้องไปกับพี่บัวกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาฝึกสะกดคำทับศัพท์ ตอนที่หนึ่ง ค่ะ คอเอกอเคก ไม้โท เค้ก คออุกอคุก กออีกี ไม้โท กี้ คุกกี้ พออายอ พาย พออุดอพุด ดออิงอดิง ไม้โท ดิ้ง พุดดิ้ง คอรอเอปอ เครป ดอโอโด นออะทอนัท โดนัท หากน้องๆถูกใจเนื้อหาในคลิปนี้ของพี่บัวนะคะ สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์ เข้ามาพูดคุยกับพี่บัวได้ค่ะ ว่าอยากให้พี่บัว อ่านออกเสียงคำไหน หรือทำคลิปเกี่ยวกับภาษาไทยในเรื่องใด แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ